สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้เจอกันกับแนวทางสายด่วนนะครับพี่ๆสามลาวก่อนรอบดึกเนาะก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับ เมื่อคืนเนาะท่านใดท่านใดที่ติดตามสายรูดใน ลาวสามัคคีแล้วก็สามสามัคคี วี ไอ พี นั้นก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆก็ถือว่ามา มาสายรูดเนาะนะครับผมแต่ว่าตัวเจาะนี่ไม่มานะครับพี่ๆ สามัคคีให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกสี่ แปด หนึ่ง สอง สี่เน้นหนึ่ง เก้าเนาะเข้ามาแปด หนึ่งนะครับใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่แปด หนึ่ง สามัคคี วี ไอ พี ให้หนึ่งกับห้านะครับรูดหนึ่งผลที่ออกหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งนะครับเน้นหนึ่ง เจ็ดเข้ามาหนึ่ง หกเนาะก็ท่านใดรูดหนึ่งเนาะเด้งบนเด้งล่างนะครับรอบนี้แต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับ ลาวอาเซียนให้หกกับศูนย์นะครับผลที่ออกแปด สาม หนึ่ง แปด สี่อันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ เราให้หก แปดแล้วก็ศูนย์ แปดเข้ามาแปด สี่นะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนะครับวันเสาร์ที่สิบห้านะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในรอบไหนเราค่อยติดตามนะครับ แอดก็ทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้แล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ ลาวสามัคคีนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หก สอง หก สี่ หก แปด ศูนย์นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สามตัวศูนย์ หก สองนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ สามัคคี วี ไอ พี นะครับพี่ๆเนาะ ผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งเนาะก็ยังเด่นที่หนึ่งนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้หนึ่งบนหนึ่งล่างนะครับวันนี้ก็ยังเด่นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่นะครับขออภัยด้วยนะครับ ห้า หนึ่ง สองนะครับผม นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยเนาะสามัคคีกับ วี ไอ พี นะครับ ส่วนลาวอาเซียนนะครับพี่ๆคืนนี้ก็ยังได้ศูนย์กับหกนะครับลูดไปที่เลขหก หก สาม หก สี่ หก แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สามตัวศูนย์ หก สี่นะครับ หกสี่กับหกแปดแล้วก็ศูนย์สี่นะครับพี่ๆวันนี้นะครับก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลย ที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ